สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คุณอยู่กับผม ไกด์ เพื่อนๆเคยมีหนังที่อยากดู แต่ไม่เคยได้ดู หรือดูไม่ครบไหมครับ มันมักจะเป็นกับหนังที่มีจำนวนภาคเยอะมากๆ จนพอตัดสินใจดูจริงๆแล้ว ก็ดูได้แค่ภาคเดียว ไม่เคยดูครบ อย่างเช่นแฟรนไชส์ Fast and Furious Mission Impossible Resident Evil หรือแม้แต่ Lord of the Ring กับ The Hobbit ก็ล้วนเป็นแฟรนไชส์ที่ต้องใช้เวลาไปกับการนั่งดูไปทีละภาค ทีละภาค เพื่อให้เข้าใจทั้งองค์รวมของมัน แต่มันก็มีหนังประเภทหนึ่งครับ ผมขอเรียกมันว่า หนังฆาตกรโรคจิตก็แล้วกันนะครับ มันถือเป็นหนังที่เป็นของแสลงสำหรับผมเลยครับ ไม่ใช่ที่เนื้อหาที่รุนแรงหรอกนะครับ แต่เพราะว่าหนังแฟรนไชส์เรื่องอื่นๆ เขามักจะพาเราไปเจอกับตัวร้ายใหม่ๆอยู่เสมอ แต่กับหนังฆาตกรโรคจิต เขากลับให้เราได้ดูแค่ตัวละครฆาตกรตัวเดิม ที่ฆ่าเท่าไหร่ มันก็ไม่เคยตายสักทีและในแง่ของภาพยนตร์และคำวิจารณ์ ภาคแรกก็มักจะดูดีที่สุดเสมอครับ แต่มันก็มีหนังอยู่เรื่องหนึ่งครับ ที่ทำให้ผมบอกกับตัวเองว่า ไม่ใช่ทั้งหมดหรอกที่หนังภาคแรกจะดีที่สุด หนังเรื่องนั้นก็คือเอเลี่ยนครับ กับตัวฆาตกรที่ไม่จำเป็นต้องพูดแม้แต่คำเดียว แต่โดยบรรยากาศลักษณะท่าทางของเจ้าเอเลี่ยน ที่มันไม่ได้แค่เดินเอื่อยๆและมัวแต่แลบลิ้นปิ้นตา เหมือนกับฆาตกรตัวอื่นๆในยุคเดียวกัน แค่นั้นก็สร้างความกลัวได้มหาศาลแล้วครับ ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า ชื่อเดิมจริงๆของเจ้าเอเลี่ยนนั้นก็คือ Xenomorph เพราะจริงๆแล้วเอเลี่ยนเป็นคำกลางๆ ที่ใช้เรียกสิ่งมีชีวิตต่างดาวทั้งหมด Predator นั่นก็เป็นเอเลี่ยนชนิดหนึ่งเช่นกันครับ แต่เผอิญคำนี้นั้นถูกนำมาใช้เรียกเจ้าตัวเอเลี่ยนสายพันธุ์ Xenomorph ผ่านทางภาพยนตร์จนโด่งดังไปทั่วโลก เมื่อพูดถึงเอเลี่ยน เราจึงมักเข้าใจว่าคำนี้เป็นชื่อเฉพาะของ Xenomorph ไปโดยปริยาย และก่อนจะไปทำความรู้จักกับเจ้า Xenomorph ให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ผมขอคนละหนึ่งไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม RAKGUIDE ด้วยนะครับ เอเลี่ยนสายพันธุ์ Xenomorph ครับ ดั้งเดิมไม่ได้กำเนิดขึ้นเองตามธรรมชาติอย่างสิ่งมีชีวิตทั่วไป แต่เกิดจากการสร้างขึ้นโดยกระบวนการทางเทคโนโลยีอย่าง biomechanic หรือว่าชีวจักรกลศาสตร์ หรือจักรกลชีวะอะไรทำนองนั้นครับ ถ้าสังเกตดีๆแล้ว เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า รูปลักษณ์ภายนอกของเจ้าเอเลี่ยน Xenomorph นั้น มีเค้าโครงกึ่งเครื่องจักรกึ่งสิ่งมีชีวิต โดยเฉพาะลักษณะของผิวหนังที่คล้ายกับเป็นท่อปล้องของเครื่องยนต์ และผู้ให้กำเนิดมันก็คือพวก Space Jockey ครับ หรือเรียกสั้นๆว่าจ็อกกี้ หรืออีกชื่อก็คือ The Pilot พวก Space Jockey ครับ คือชื่อเรียกของสปีชีส์ต่างดาวโบราณเผ่าพันธุ์หนึ่ง ที่มีช่วงชีวิตอยู่ในประมาณช่วง 3,000 ล้านปีก่อนคริสตกาล พวกเขานั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านวิทยาการ biomechanic จ็อกกี้มีรูปร่างแขนขาคล้ายมนุษย์ แต่ตัวใหญ่กว่ามาก และมีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 4-6 เมตร มีจุดเด่นอันเป็นเอกลักษณ์ของเผ่าพันธุ์ก็คือ จมูกที่ยาวเป็นงวงคล้ายกับงวงช้าง ในภาพยนตร์เอเลี่ยนภาคที่ 1 เราจะเห็นซากฟอสซิลของจ็อกกี้ตนหนึ่งหลงเหลืออยู่ภายใต้ในซากยานบนดาว LV-426 ซึ่งอยู่ในลักษณะท่ากึ่งนั่งกึ่งนอน โดยร่างกายนั้นดูเหมือนแทบจะติดกลืนเป็นเนื้อเดียวกันกับแท่นที่นั่งนั้น และเมื่อสังเกตดูดีๆ ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า รูปลักษณ์พื้นผิวทั้งภายนอกและภายในของยาน กับซากฟอสซิลของ Space Jockey มีรูปแบบเป็น biomechanic กึ่งเครื่องจักรกล กึ่งชีวะ เช่นเดียวกันกับตัวเอเลี่ยน ย้อนกลับมาที่เรื่องราวของเจ้าเอเลี่ยนกันต่อครับ เริ่มจากในช่วงประมาณตอนปลายแห่งยุคที่ Space Jockey นั้น รุ่งเรืองและยิ่งใหญ่อยู่ในตอนนั้น จ็อกกี้เกิดความขัดแย้ง และสู้รบทำสงครามกับศัตรูต่างเผ่าพันธุ์ดาวหนึ่งครับ ซึ่งไม่ปรากฏชื่อว่าเป็นพวกไหน แต่คงต้องมีวิทยาการและกองทัพที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรพอๆกัน สงครามดำเนินยืดเยื้อกินเวลายาวนานครับ ไม่มีทีท่าว่าจะแพ้หรือชนะกัน เนื่องจากต่างฝ่ายต่างแข็งแกร่ง พวก Space Jockey จึงระดมพลนักวิทยาศาสตร์ชั้นหัวกะทิทำการวิจัยทดลอง และพัฒนาเพื่อสร้างอาวุธมหาปลัยอย่างลับๆ บนดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่มีชื่อดาวว่าโพเทียส และแล้วในที่สุดผลการทดลองค้นคว้าก็ประสบความสำเร็จ ปรากฏออกมาเป็นนวัตกรรมอาวุธเชื้อโรค ที่เรียกตัวเองว่า Black Goo ซึ่งต่อมาภายหลังก็มีการทดลองและพัฒนาต่อยอด จนพบว่ามันสามารถทำให้สิ่งมีชีวิตที่ติดเชื้อนี้ต้องกลายสภาพ หรือกลายพันธุ์เป็นสิ่งมีชีวิตอสูรกายพันธุ์ใหม่ ที่เรียกว่า Xenomorph Xenomorph prototype ที่เป็นตัวโตเต็มวัยปกตินั้น เกิดมาจากการวางไข่ของซีโนมอร์ฟนางพญา โดยนางพญานั้นสามารถวางไข่แพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว ขึ้นอยู่กับการโปรแกรมสั่งการจากพวก Space Jockey ไข่ทั้งหมดนี้ที่เกิดจากนางพญาจะมีตัวอ่อนอยู่ภายใน และเมื่อมีไข่เข้ามาอยู่ใกล้ๆ มันก็จะออกจากไข่และจู่โจมฆ่าเหยื่อที่อยู่ใกล้ๆ ตามโปรแกรมคำสั่งของจ็อกกี้ โดยพวกซีโนมอร์ฟนั้นมันจะไม่สามารถเติบโตเป็นตัวนางพญาได้เอง นั่นหมายความว่าพวกมันนั้นเป็นหมันไม่สามารถวางไข่และสืบพันธุ์ได้เอง ที่เป็นเช่นนี้ก็เนื่องจากนางพญานั้นมีโครงสร้างทางชีวเชิงกลที่ซับซ้อนกว่าตัวโตเต็มวัยปกติมาก จึงไม่สามารถเกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาติ จะกำเนิดเป็นตัวตนขึ้นมาได้ ก็ต่อเมื่อมีการเพาะเชื้อและโปรแกรมคำสั่งขึ้นใหม่ แต่นี่ก็ไม่ใช่ความบกพร่องแต่อย่างใดครับ เป็นความจงใจเพื่อความสะดวกในการควบคุมจำนวนของซีโนมอร์ฟได้ตามต้องการเท่านั้นเอง ซีโนมอร์ฟรุ่น prototype ครับ รูปลักษณ์ดั้งเดิมของซีโนมอร์ฟแรกเริ่มนั้น พวกมันมีรูปลักษณ์ที่ตายตัว ไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือกลายพันธุ์ตามเหยื่อที่มันฟักตัวอยู่ ซีโนมอร์ฟรุ่น prototype ครับ จะเชื่อฟังคำสั่งและอยู่ภายใต้การควบคุมของ Space Jockey ทุกประการ เพราะร่างกายของมันก็เปรียบเสมือนหุ่นยนต์นั่นแหละครับ และเมื่อได้อาวุธซีโนมอร์ฟมาแล้ว เผ่าพันธุ์ของ Space Jockey ก็ไม่รอช้าทำการแอบลักลอบนำไข่จำนวนล้านล้านฟอง ไปปล่อยทิ้งไว้บนดาวของศัตรูคู่สงคราม และในเวลาไม่ช้าครับ ดาวทั้งดวงนั้นก็เต็มไปด้วยฝูงเอเลี่ยนซีโนมอร์ฟซึ่งศัตรูนั้นก็มิอาจทราบได้ว่า จู่ๆสิ่งมีชีวิตพิลึกแถมร้ายกาจขนาดนี้กำเนิดมาจากไหน และเมื่อตั้งตัวไม่ทันก็เสร็จสิครับ ทางดาวนั้นถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์จนสูญสิ้นหมด ภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว เผ่าสเปซจ็อกกี้นั้นกำชัยชนะเหนือศัตรูได้อย่างง่ายดายแต่พวกเขาหารู้ไม่ว่าอาวุธที่พวกเขาสร้างขึ้นมานั้น นานวันเข้ามันกลับมีกลไกวิเศษ เกินกว่าที่ได้โปรแกรมออกแบบไว้แต่แรกเสียอีก และในที่สุดกรรมก็ตามสนองพวกสเปซจ็อกกี้ครับ ในระยะเวลาไม่นานหลังจากชนะสงคราม สัญญาณความหายนะก็ได้ก่อตัวขึ้น นักวิทยาศาสตร์ของสเปซจ็อกกี้ครับค้นพบว่าบางพื้นที่บนดาวบ้านเกิดของพวกเขาเองนั้น ได้เกิดการแพร่ระบาดของซีโนมอร์ฟอย่างรวดเร็ว ทั้งที่ไม่ได้มีการใช้ black goo หรือมีการโปรแกรมให้นางพญานั้นผลิตไข่เพิ่ม และก็ไม่ได้มีการนำไข่ออกไปทิ้งไว้ภายนอกแต่อย่างใด และที่น่าสงสัยยิ่งขึ้นไปอีกซีโนมอร์ฟตัวอ่อนรุ่นใหม่ๆ ที่หลุดออกไปบางส่วนนั้น ได้เกิดการกลายพันธุ์โตขึ้นเป็นตัวนางพญาได้เอง และมันสามารถวางไข่แพร่พันธุ์ได้ เหมือนกับสิ่งมีชีวิตตามธรรมชาติทั่วไป โดยไม่ต้องผ่านการโปรแกรมควบคุมจากนักวิทยาศาสตร์ของสเปซจ็อกกี้แถมที่พิเศษไปกว่านั้น ลูกๆของพวกมันตัวโตเต็มวัยรุ่นใหม่ที่เกิดจากเอเลี่ยนนางพญา มันก็สามารถมีรูปลักษณ์เปลี่ยนไปตาม DNA ของตัวเหยื่อที่มันเข้าไปฟักตัว สัญญาณนี้ทำให้พวกสเปซจ็อกกี้นั้นเริ่มตระหนักถึงภัยที่กำลังจะก่อตัวขึ้น และที่ยุ่งยากหนักขึ้นอีกก็คือ พวกเขาไม่รู้ว่าเหล่านางพญานั้นแพร่กระจายและซุกซ่อนไข่ทำรังไว้ตรงไหนกันบ้าง เพราะพวกมันนั้นได้ทำการวางไข่ออกมาอย่างบ้าคลั่ง จึงส่งผลทำให้เกิดซีโนมอร์ฟรุ่นใหม่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ประหนึ่งเหมือนกรรมตามสนอง เหล่าซีโนมอร์ฟรุ่นใหม่นี้ได้ทำการไล่ล่าฆ่าประชาชนชาวสเปซจ็อกกี้ล้มตายไปอย่างรวดเร็ว นอกจากฆ่าแล้วมันยังทำการขนร่างของเหยื่อไปไว้ที่รังนางพญาเพื่อให้ตัวอ่อนของพวกมันได้ฟักตัวเติบโตแพร่พันธุ์ต่อไป นับวันมันยิ่งจะแพร่พันธุ์ได้รวดเร็วและทวีคูณ เหล่าสเปซจ็อกกี้นั้นพยายามทำทุกวิถีทางที่จะควบคุมและกำจัดพวกมัน แต่โชคร้ายที่พวกมันนั้นมีจำนวนมหาศาลเกินกว่าที่จะกำจัดให้หมดลงไปได้ง่ายๆ แม้อาวุธยุทโธปกรณ์ของสเปซจ็อกกี้นั้นจะทันสมัยร้ายแรงสักขนาดไหน ก็ไม่อาจยับยั้งพลังการทำลายล้างของพวกซีโนมอร์ฟได้ เห็นทีคงจะมีทางออกเดียวเท่านั้น ก็คือระเบิดล้างดาวทั้งดวง ซึ่งคงไม่ใช่ทางออกที่ดีนัก เพราะจะเป็นการไปฆ่าประชาชน พี่น้องเผ่าพันธุ์ของตัวเองให้ตายไปด้วย จ็อกกี้จึงดันไม่เลือกวิธีนี้ครับ และยังคงสู้ต่อไป ยันทัพกับเอเลี่ยนต่อไปตามกำลังที่มี ท้ายที่สุดพวก Space Jockey ก็แก้ปัญหาอีกด้าน โดยการส่งนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำจำนวนหนึ่ง โดยสารยานที่มีชื่อว่า The Derelict Spacecraft หรือยานที่เราเห็นในภาคแรกนั่นแหละครับ อพยพกันอย่างฉุกละหุกไปยังดวงดาวเป้าหมายดวงอื่น ไม่มีหลักฐานว่าไปที่ไหน ไปดาวอะไร แต่คงเป็นการไปดาวอื่น เพื่อหาอาณานิคมใหม่ เพื่อที่จะได้รอดพ้นจากพวกเอเลี่ยนซีโนมอร์ฟแต่ไม่รู้ว่าคิดกันอีท่าไหน พวกเขานั้นเก็บตัวอย่างของซีโนมอร์ฟที่เป็นทั้งไข่ ตัวโตเต็มวัย และนางพญาบางส่วนไปด้วย ทั้งนี้ก็เพื่อการศึกษาวิจัยหาทางแก้สถานการณ์ และหวังว่าจะกลับมารับมือจัดการกับเหล่าซีโนมอร์ฟที่ดาวแม่อย่างเร่งด่วนที่สุดต่อไป แต่ท้ายที่สุดแล้ว ยานลำนั้นก็ไม่มีโอกาส แม้แต่จะไปถึงดาวที่ตัวเองตั้งเป้าหมายไว้ เนื่องจากซีโนมอร์ฟนั้นได้เกิดหลุดออกมาจากห้องควบคุมภายในยาน และทำการอาละวาดจู่โจม นักบินบังคับยานจนเสียชีวิต ซึ่งก็คือจ็อกกี้ตัวที่เราเห็นในเอเลี่ยนภาคที่1นั่นแหละครับ เมื่อปราศจากนักบินบังคับยานอย่างกระทันหันแบบนี้ ยานจึงเสียหลัก หลุดตกลงไปในดาวแคระลึกลับ ที่ถูกตั้งชื่อภายหลังด้วยมนุษย์เราว่า LV 426 แม้พลพรรคลูกเรือของยานจ็อกกี้คนอื่นๆนั้น จะสามารถรับมือต่อสู้กับซีโนมอร์ฟที่หลุดออกมาได้บ้าง แต่ยานนั้นก็ได้ร่อนลงกระแทกพื้นดาว LV 426 อย่างรุนแรง ยานจึงเสียหายอย่างหนัก จนไม่อาจซ่อมแซมให้กลับมาใช้งานได้อย่างทันท่วงที และสิ่งที่พวกเขาทำได้ มีแค่เพียงส่งคลื่นสัญญาณออกไปรอบๆดวงดาวแห่งนั้น เพื่อขอความช่วยเหลือจากยานต่างดาวอื่นๆ ที่อาจจะผ่านมาในวงโคจร แต่ก็ไม่เป็นผลใดๆ ในท้ายที่สุดแล้ว นักวิทยาศาสตร์ของชาวสเปซจ็อกกี้และทุกชีวิตบนยานเดเดริก ก็อันเป็นต้องจบชีวิตลงอย่างน่าอนาถโดยจักรกลชีวมหาปลัยที่พวกเขาคิดค้นและสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเอง และส่วนดาวแม่บ้านเกิดของเหล่าสเปซจ็อกกี้ก็ต้องเผชิญจุดจบอันน่าเศร้าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นกันซีโนมอร์ฟนั้นทำลายล้างทุกชีวิตจนแทบสูญสิ้น อารยธรรมของสเปซจ็อกกี้ที่เคยยิ่งใหญ่เกรียงไกรก็อาจเป็นต้องปิดฉากและล่มสลายลงณบัดนั้น คงเหลือแต่พงพันธุ์อสุรกายซีโนมอร์ฟเท่านั้นที่เป็นใหญ่ครอบครองดาวของจ็อกกี้ และในเวลาต่อมาซีโนมอร์ฟที่กลายพันธุ์รุ่นใหม่ ก็ได้ฆ่าและกินเหล่าซีโนมอร์ฟรุ่น prototype ดั้งเดิมที่หลงเหลืออยู่ให้สูญพันธุ์ไปเสียหมด และนี่เองก็เป็นสาเหตุที่ไม่มีซีโนมอร์ฟรุ่นดั้งเดิม หรือรุ่น prototype หลงเหลือให้เราได้ดูชมกันอยู่ในยุคปัจจุบันเลยแม้แต่ตัวเดียว ท้ายที่สุดนี้ก็พูดได้ไม่เต็มปากครับว่าน่าสงสารหรือสมน้ำหน้ากันแน่สเปซจ็อกกี้ที่ต้องมาสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ด้วยอาวุธของตัวเอง แต่นี้ก็เป็นเพียงเรื่องราวต้นกำเนิดของซีโนมอร์ฟเท่านั้นครับ มันยังมีเรื่องราวอื่นๆอีกมากมายในจักรวาลเอเลี่ยน ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเอเลี่ยนต่อไปก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้และอยากเห็นผมทำคลิปแนวนี้อีก ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม RAKGUIDE ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ